ยังไงให้มันปลอดภัยหนึ่งนะครับการนําข้อมูลขึ้นอินเทอร์เน็ตใช้ยังไงให้มันปลอดภัยอันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับหนึ่งมีมีมารยาทในการสื่อสารนะครับหนึ่งเลยใช้ข้อความที่มันสุภาพไม่นําเสนอภาพลามอกอนาจารเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มมีความปลอดภยัยละสองควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารนะครับควบคุมอารมณ์ไม่ตอบโต้ด้วย โดยความไม่สุภาพนะครับนักเรียนเห็นว่าถ้าเวลาเราใช้นะครับเราใช้ข้อมูลพวกเนี้เราใชโ้โดยไม่มีมารยาทใช้ข้อความที่มันไม่เหมาะสมนะครับเราอาจจะไปคอมเมนต์กับคนที่เราไม่รู้จักแล้วไม่เหมาะสมเขาอาจจะทําการตามตัวเรามาแล้วอาจจะมาทําลายเราได้อันนี้ก็คือในเรื่องของมารยาทนะครับถ้าเราใช้ข้อมูลแบบ แบบที่พูดโดยไม่คิดอะไรพวกนี้นะครับไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารน,นะครับตอบโต้โดยไม่โดยการไม่สุภาพหรือใช้ข้อความไม่สุภาพอ,อาจจะก่อให้เกิดนะครับอันตรายต่อตัวเราเองเขาอาจจะมาตามเราหรือเรา,เราอาจจะพูดกับครูอริที่เป็นคนในโรงเรียนเดียวกันแล้วโดยใช้คําพูดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็าอาจจะทําให้คนที่เราไปพูดด้วยเกิดอารมณ์ด้วยเช่นกันและทําให้เกิดอันตรายกับเราเลยเขาอาจจะไม่พอใจมา ไต่ชกต่เราอันนี้อันนี้ก็นะครับอันนี้ก็อาจจะทําให้การใช้ข้อมูลบนเน็ตเราไม่ไม่ปลอดภยดัยได้นะครับควรที่จะใช้ควรที่จะมีมารยาในการสื่อสารควบรวมอารมณ์ในการสื่อสารให้ดีนะครับตรวจสอบข้อความก่อนส่งนะครับต้องใช้ถ้อยคาที่มันไม่สออเสียบุคคลเองเนี่ยอะไรพวกนี้จะทําให้เกิดการใช้ข้อ,ขอมูลที่ปลอดภัยเนาะ ตรวจสอบความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่นนะครับไม่ละเมิดสิทธิไม่ไปด่าพ่อรอแม่เขาไม,ไม่ไม่ไปยียดอะไรเขาเนี่ยพวกเนี้ยนะครับไม่ไม่ไปแยดไม่พูดบูลลี่เขาอะไรพวกเนี้ยนะครับตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนอีกคนนึงบอกมาอย่างนี้แล้วก็ไปโพสต์ลงแบบนี้นะครับมันก็จะมีผลกระทบต่ออาจจะเกิดมีผลกระทบต่อลิขสิทธิ์มีผลกระทบต่อเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะอาจจะไม่ปลอดภัยได้นะครับเรามัดระวังในเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ นะในเรื่องของลิขสิทธิ์เราคุณจะอธิบายในะนู่นท้ายท้ายนู่นเลยนะครับเราอาจจะได้เรียนในเรื่องของลิขสิทธิ์การละเมิดลิขสิทธิ์นะครับในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะครับในการใช้อินเทอร์เนะ็ตเนาะอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งในเรื่องของใน,อในเรื่องของการใช้นะครับข้อมูลอย่างปลอดภัยไหมหนึ่งมีมารยาทในการสื่อสารสองควบคุมอารมณ์ไม่ดีสามตรวจสอบข้อความก่อนที่จะส่ง c ตรวจสอบความเป็นส่วนตัวของบุคคลว่าไม่มีการละเมิดใช่ไหมตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลให้เรียบร้อยเรามาระวังเรื่องของอการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยแค่นี้เราเนี่ยนักเรียนก็จะใช้ข้อมูลได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับในเรื่องของการนําข้อมูลขึ้นอินเทอร์เน็ตนี่นะครับนะเอามาดูการใช้ข้อมูลอย่างปลอดภัยตัวที่2การเข้าถึงแหล่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเออ,อการเข้าถึงแหล่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องไม่ละเมิดสิทธิการดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะครับเราก็ต้องคำนึงถึงซึ่งมันก็จะมีสัญ,ญลักษณ์ใช่ไหมครับเข้าถึงข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยการดาวน์โหลดนะครับต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์และสัญลักษณ์ r e a t i v e Commons คือสัญลักษณ์ปลอดภัยน,นี่ค e ด t i ท e ฟคอม o n นนะครับเราต้องเช็คเหล่านี้ให้ดีนะครับในการเข้าถึงนะครับเราก็จะใช้ เวลาเราเข้าถึงข้อมูลเราก็จะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่มีการละเมื่อะไรพวกนี้การดาวน์โหลดข้อมูลเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์นะครับเนาะเรามาดูสัญลักษณ์นะอนุญาต c r e a t i v c o m m o n นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในปัจจุบันบนโลกออนไลน์มีการส่งต่อโพส รูปภาพแสดงข้อความหรือนำผลงานที่เป็นของผู้อื่นมาดัดแปลงเพื่อใช้เพื่อใช้งานถือเป็นการใช้งานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนั่นแหละนะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วนะครับต้องได้รับความยินยอมจากผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เสียก่อนนีฉะนั้นอาจจะถูกดำเนินคดีฐานละเมิดลิขสิทธิ์ได้เรามาดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าไอ่าวิดีโอนั้นรูปภาพนั้น เสียงเขาเสียงนั้นข้อความนั้นสามารถเอาไปใช้งานได้เออเราสามารถก๊อปไปใช้งานต่อได้ในพวกนี้เ,ออเรามาดูเราก็จะมองจากสัญลักษณ์ค e ี t i ท e ฟคอมอนนี่แหละนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเจ้าของผลงานเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกนำผลงานเนี่ยไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญ,ญาตและไม่มีการอ้างอิงที่มาครับผู้นำผลงานไปใช้ถูกฟ้อง ดำเนินคดีครับเอ่อจึงทําการก่อเกิดแนวคิดนะเพื่อใช้ในะสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาคนระับสัญลักษณ์ c ี e a t i อม Commons มน,นะครับ c ี e a t i v e c เนนะี่ยก็จะเขาเลยคิดค้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอ้ยจะได้รู้ว่าข้อความนี้อา่าเจ้าของสามารถให้เราเอาไปแชร์ต่อได้นะเออจะทําให้ไม่มีการเกิดการฟ้องร้องคดีการเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ โอเคเราไปดูสัญลักษณ์เลยว่ามันมีอะไรบ้างเรามาดูสัญลักษณ์ Creative Commons Creative Commons นะครับ CC นั่นเองอ่าคือสัญลักษณ์หรือข้อตกลงนะครับที่ควบคุมสื่อหรือข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองเพื่อนำนำสื่อหรือว่าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นอนะไปใช้งานโดยถูกต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์โดยมีเงื่อนไขดังนี้อ่าเรามานี่นี่นะครับเรามาดู สัญลักษณ์แรกเลยนะครับ activation นะครับ by อ้างอิงแหล่งที่มาเนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้ห้ามเลยนะครับนักเรียนถ้าอันนี้สามารถเอาไปใช้ได้แต่ต้องอ้างอิงมาจากใครนะครับถ้ามีสัญลักษณ์เนี้ยนะครับต่อมาห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าสัญลักษณ์นี้ เอ,เอาข้อความหรือวิดีโอเขาไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์ในการค้าไม่ได้ห้ามดัดแปลงนะครับถ้ามีสัญลักษณ์นี้คือห้ามดัดแปลงเลยห้ามไปเปลี่ยนเสียงห้ามไปเปลี่ยนอะไรก็ตามทั้งททุกอย่าง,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 งห้าม no uh dividing นะครับ nd ให้อนุญาตแบบเดียวกันกับชร์ได้แชร์ไปเลยนะครับอันนี้คืออนุญาต ยกอย่างเช่นตัวอย่างนะครับตัวอย่างการผสมเงื่อนไขสัญ,ญลักษณ์ของ c Creative c o m m o n s นะครับสัญลักษณ์แรกคืออะไรครับอ้างอิงแหล่งที่มาเนาะสัญลักษณ์ที่สองห้ามนําไปใช้นะครับก็จะได้ว่านําไปใช้ได้นะครับดัดแปลงได้นะโดยต้องอ้างอิงแหล่งที่มาห้ามใช้เพื่อการค้าและนี่แหละครับนี่อันนี้อันนี้คืออะไรนำไปใช้ได้เหมือนกันแต่อ้างเหมือนกันห้ามนําไปใช้ได้นะครับอ้างอิงแหล่งที่มา นะครับห้ามดัดแปลงใช่ไหมครับห้ามดัดแปลงห้ามใช้เพื่อการค้านี่นะครับนักเรียนก็จะสามารถอ่านสัญลักษณ์ Creative Commons ได้แล้วว่ามันคืออะไรรูปคลก็คืออ้างอิงแหล่งที่มาได้เอาไปใช้ได้แหละนะครับอืมถ้ามีรูปนี้ก็คือเอาไปใช้ได้แต่ห้ามเอาไปใช้ในการค้านะเอ,อันนี้ก็เหมือนกันเอาไปใช้ได้ครับเอาไปใช้ได้เลยแต่ห้ามดัดแปลง ผมไปใช้ทั้งรุ่นเลยห้ามดัดแปลงเสียงนะครับดัดแปลงอื่นนะ,อ,ะอันนี้ก็ให้อนุญ,ญาตแบบเดียวกันคือเอาไปใช้ได้เลยแชร์ได้เลยแชร์แชร์เลยแต่ห้ามไ,ไปดัดแปลงเขานะใช้แชร์ไปได้เลยเค, K ip, ครับโอเคคีทิฟคอมมอนนะครับช่วยสร้างความเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้คือคาความหมายของคีทิฟคอมมอนช่วยสร้างความเข้าใจตรงกันครับเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ สามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่า,าให้ผู้ใช้เนี่ยได้ทราบอย่างชัดเจนว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกับผลงานชิน้นนั้นๆนะครับเจ้าของผลงานได้แบ่งปันผลงานของตัวเองนะครับอันนี้คือ,อคนใช้ก็สามารถได้แบ่งปันนะผู้ใช้ครับนาผลงานไปใช้ภายใต้อขอบเขตเงื่อนไขเจ้าของษษษษลิขสิทธิ์ได้กำหนดไว้ผู้ใช้ก็ไม่ต้องกลัว,ว่าจะถูกฟ้องร้องอันนี้ก็คือข้อดีนะครับทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็ผู้ใช้นะครับเนาะ เราสร้างเจ้าตัวขีดอินดิวคอมมอนขึ้นมาเนี่เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายยินยอมต้องใจยอมรับกันได้ว่าเอ้ยคูคนนี้ก็เจ้าของนิขสิตก็มีมีผลประโยชน์ผู้ใช้งานก็ได้รับผลประโยชน์นะครับเลยทําการสร้างขึ้นมาเรามาดูประโยชน์ของทีทีคอมมอนนะครับเจ้าของผลงานสามารถกำนดเงื่อนไขนะครับผู้ใช้ผลงานรู้ ตั้งแต่ต้นตามรูปแบบของสัญ,ญลักษณ์นะครับอ,อนุญาตณ์ใญห้อนุญาตสิทธิ์ประเภทต่างๆครับและถ้าใครนําผลงานไปใช้ผิดเงื่อนไขเที่อนุญาไว้ก็สามารถดําเนินคนดีได้ก็อย่างที่รูบอกนะครับก็บประโยชน์ของมันก็คือผู้ใช้ได้ผลประโยชน์บุคลากก็ได้ผลประโยชน์นะครับผู้ใช้ก็ได้ผลงานเจ้าของผลงานก็ได้ผลงานต่อไปผู้ใช้งานก็เอาไปใช้งานก็ได้ผลงานต่อไป โดยการอ้างอิงจากเจ้าของผลงานนะครับแล้วก็ไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะแต่ถ้าเอาไปทําแล้วมันละเมิดลิขสิทธิ์ก็เจ้าของผลงานก็สามารถฟ้องร้องได้ก็คือเป็นการเซฟทั้งสองสายนี่ประโยชน์เนาะตัวอย่างการโพสต์รูปที่อ้างอิงสัญลักษณ์ Creative ครับเรามาดูเนี่ยนะครับสัญลักษณ์แรกคืออะไรครับสัญลักษณ์แรกคืออะไรครับ ห้ามอะไรครับห้ามดัดแปลงนะครับห้ามนําไปใช้เพื่อการค้าเห็นไหมครับเวลาละนักเรียนจะโพสต์ใส่ใส่ไปเลยรูปคีติคอมมอนเนี่ยเรียนใส่ไปเลยหามาตัดแปะเลยแก้ไขดัดแปลงได้ห้ามนําไปใช้เพื่อการค้าเห็นไหมครับรูปที่สองเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของการใช้การใช้ข้อมูลบนออนไลน์ได้อย่าง